เอาละครับกลับมาเจอกับผมเช่นเคยนะครับกับเอเยียวันพีชวันนี้ว่าด้วยสปอยวันพีชตอนที่ 873 คำโกหก เปิดฉากมากลุ่มบิ๊กมัมช่วยเหลือประชาชนที่โดนเค้กปราสาทถล่มลงมา บารอนทามาโกะโมโหที่งานเลี้ยงถูกทำลาย คาตาคุริกับบูเล่ไล่ตามหมวกฟางคาตาคุริบอกว่าเขาจะฆ่าหมวกฟางด้วยตัวของเขาเองเพราะเขารู้สึกว่าหมวกฟางจะเป็นตัวอันตรายในอนาคตจึงต้องรีบกำจัดให้เร็วที่สุด สมูทตี้รีบวิ่งมาบอกกับทุกคนให้หนีไปเพราะด้านหลังมีบิ๊กมัมที่กำลังคลั่งอยู่ แต่ก็ไม่ทันการซะแล้วครับโอเปร่าถูกชิงอายุขัยไปเพราะเขายืนอยู่ตรงหน้าของบิ๊กมัมสมูทตี้เล็งตามหาสตอยเซนแต่ก็พบว่าสตอยเซนกำลังจะตายเพราะได้รับผลกระทบสาหัสจากการที่ปราสาทถล่มลงมาทุกคนสิ้นหวังแต่เปโรสโกหกว่าหมวกฟางชิง wedding cake ไป บิ๊กมัมบอกกับเปโรสว่า ฉันจะฆ่าแกถ้าหากนั่นเป็นคำโกหกแล้วเธอก็รีบขึ้นซูดบินไปทางที่หมวกฟางหนีไปครับเปโรสบอกว่าถึงจะถ่วงเวลาเอาไว้ได้แต่ครั้งนี้ต้องใช้เค้กที่อร่อยจนมาม่านึกไม่ถึงแต่คงไม่สามารถทำเค้กไหนที่อร่อยเท่า wedding cake ที่เพิ่งทำไปพุดดิ้งบอกว่า wedding cake ครั้งนี้เป็นเค้กจิฟฟอนช็อกโกแลตจิฟฟอนเธอทำอร่อยไม่แพ้หัวหน้าเซฟแน่และพี่จิฟฟอนยังเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องจิฟฟอนเค้กพวกเราสามารถทำ wedding cake แบบเดียวกันใหม่ขึ้นได้แน่และวัตถุดิบยังหาได้จากเมืองช็อกโกลาพุดดิ้งได้บอกทางออกกับพวกพี่ๆของเขาครับ พุดดิ้งคิดว่าที่ซันจิบอกว่าเป็นดวงตาที่สวยอะไรแบบนี้มันเป็นคำด่าเธอจึงมีความแค้นกับซันจิและอยากจะช่วยบิ๊กมัมครับ พวกลูฟี่มาถึงป่าล่อลวงนามิแยกบีเบิลการ์ดของบิ๊กมัมเป็นสองส่วนและส่วนหนึ่งใช้ควบคุมคิงบามเพื่อหนีไป แต่ในตอนนั้นนั่นเอง บิ๊กมัมก็ได้ปรากฏตัวขึ้นจบตอน ข่าวร้ายนะครับอาทิตย์หน้าวันพีชงด และข่าวร้ายอีกหนึ่งเรื่องคือ วันพีชเอาภาพมาประกอบจากมังงะไม่ได้แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าโดนลิขสิทธิ์ผมก็ หาทางออกไม่ได้เหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าผมจะเล่าให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับส่วนเพื่อนๆที่ขอให้ผมพูดเสียงธรรมดาได้ครับผมจะเล่าเสียงธรรมดาให้และตอนนี้ผมกำลังไล่อ่าน Hunter x Hunter ให้ทันอยู่ครับถ้าอ่านถึงปัจจุบันแล้วผมจะเอามาเล่าให้ฟังในช่องนี้ด้วยนะสำหรับคนที่ชอบ Hunter อยู่แล้วรอติดตามได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบาย